ในมุมผมนะ เธอไม่ควรจะสำเร็จได้ขนาดนี้นะครับ ผมกำลังพูดถึงโอปราห์วินฟรีครับ ยุคที่โอปราห์วินฟรีเกิดเนี่ยยังเป็นยุคที่เรียกว่าความเท่าเทียมในเรื่องของสีผิวยังไม่เท่าเทียมกัน จะเรียกว่าต้นทุนของโอปราห์วินฟรีนั้นติดลบก็ว่าได้ แต่สิ่งที่มีบวกอย่างเดียวเลยคือความมั่นใจ ถ้าคนอื่นทำได้ฉันต้องทำได้ดีกว่า ถ้าคุณตกอยู่ในสถานการณ์แบบโอปราห์วินฟรีเนี่ยคุณว่าโตขึ้นมาจะมั่นใจได้ไหมครับ มันยากมากเลยจริงไหม จะมีต้นทุนมากแค่ไหนก็ตาม แต่คุณไม่มีซึ่งความมั่นใจ คุณก็ไม่ไปไหน ไปไหนไม่ได้ ไปไหนไม่ไกล ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะครับ ยินดีด้วย เพราะว่าคุณจะได้โบนัสพิเศษไปครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอล นี่คือ The Growth Lab ครับ รายการที่ทำให้คุณเนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆในทุกๆด้านเลยครับ ทั้งด้านความรู้ ด้านความคิด และอื่นๆอีกมากมายครับ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเติบโตขึ้น ที่เหลือของคุณก็จะเติบโตตามครับ ถ้าคุณเติบโตขึ้น เงินคุณก็เติบโตตาม คุณเติบโตขึ้น ธุรกิจคุณก็เติบโตตาม และเหตุผลทำไมเราต้องเติบโตขึ้นตลอดเวลารู้ไหมครับ เพราะว่าเรื่องที่เรารู้นั้นมันมีขีดจำกัดครับ แต่เรื่องที่เราไม่รู้นั้นมันไม่มีขีดจำกัดครับ มันมีอีกมากมายเหลือเกินนะ วันนี้เราจะมาต่อกันนะครับ กับหนังสือที่ชื่อว่า The วันเปอร์เซ็นต์ ครับ ในหนังสือนี้มันมีอยู่ เจ็ด กฎด้วยกันที่คนสำเร็จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขาทำกันนะครับ เราทำไปแล้ว ห้า กฎด้วยกัน เรามาต่อกันที่กฎที่ หก กันเลยครับ นั่นก็คือ Unstoppable Self Confidence ครับ หรือว่าความมั่นใจตัวเองที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ครับ ทุกคนลองคิดตามดูนะครับว่าทุกความสำเร็จบนโลกใบนี้เนี่ยมันเริ่มต้นด้วยความมั่นใจ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะครับ คุณจะเป็นนักธุรกิจ นักลงทุน นักกีฬา นักเรียน คุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีได้ ต้องเริ่มต้นจากมั่นใจในตัวเองก่อนครับ แน่นอนครับว่าคนเราเนี่ยต้นทุนไม่เท่ากันใช่ไหม สมมติว่ามีคนสองคนนะ เนี่ยคนนี้เกิดแบบฐานะยากจนเหมือนกันเลย ทุกอย่างเหมือนกันเลย การศึกษาเท่ากัน มีเงินเท่ากันหมดเลยนะ คนหนึ่งมั่นใจ อีกคนหนึ่งไม่มั่นใจ ผ่านไป ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี ให้ทายว่าคนไหนจะสำเร็จมากกว่ากัน แน่นอนว่าคนที่มั่นใจจริงไหมครับ และนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณเนี่ยขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับว่าไม่ว่าคุณจะต้นทุนเท่าไหร่ก็ตาม คุณจะเกิดมาครอบครัวยากจนปานกลาง หรือว่าร่ำรวย จะมีต้นทุนมากแค่ไหนก็ตาม แต่คุณไม่มีซึ่งความมั่นใจ คุณก็ไม่ไปไหน ไปไหนไม่ได้ ไปไหนไม่ไกล ตรงกันข้าม คุณเกิดมาในต้นทุนที่น้อยมากๆเลย แต่คุณเต็มไปด้วยความมั่นใจ เชื่อไหมว่าคุณยังสำเร็จเลยนะครับ จริงๆตัวอย่างมันมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่ผมขอพูดถึงคนนี้แล้วกัน เพราะว่าเรื่องของเธอแบบน่าทึ่งมากๆเลย ในมุมผมนะ เธอไม่ควรจะสำเร็จได้ขนาดนี้นะครับ ผมกำลังพูดถึงโอปราห์วินฟรีครับ โอปราห์วินฟรีเนี่ยเกิดในอเมริกาเป็นคนผิวดำใช่ไหมครับ และชีวิตของเธอเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าสงสารมากนะครับ เธอเกิดในครอบครัวที่ยากจนนะครับ พอเธอเริ่มโตขึ้นอายุแค่ เก้า ขวบนะครับ ก็ถูกญาติของตัวเองเนี่ยข่มขืนนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะ ยังถูกพ่อของตัวเองเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศด้วยนะครับ และเธอเนี่ยก็โดนกระทำแบบนี้อยู่หลายปีนะครับ จนอายุ สิบสี่ เนี่ยเธอก็ตั้งครรภ์ แต่ว่าเธอแท้งลูกไปนะครับ หยุดแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ อยากให้ทุกคนน่ะลองจินตนาการดูครับว่าถ้าคุณตกอยู่ในสถานการณ์แบบโอปราห์วินฟรีเนี่ยคุณว่าโตขึ้นมาจะมั่นใจได้ไหมครับ มันยากมากเลยจริงไหม นอกจากนั้นนะครับ พี่ชายแท้ๆของเธอเนี่ยก็เสียชีวิตด้วยโรคเอดส์ครับ เป็นไงบ้างครับ ฟังแล้วรู้สึกเหมือนผมไหมครับว่า ชีวิตคนคนหนึ่งทำไมจะโดนได้ขนาดนี้นะ แต่ว่ามันยังไม่จบนะครับ คุณแม่สุดท้ายก็ทิ้งเธอกับน้องสาวไป เพราะว่าดูแลไม่ไหว เธอก็ต้องดิ้นรนด้วยตัวเองลำพังเนาะ แต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ายุคที่โอปราห์วินฟรีเกิดเนี่ยยังเป็นยุคที่เรียกว่าความเท่าเทียมในเรื่องของสีผิวยังไม่เท่าเทียมกัน ในยุคนั้นเนี่ยผิวขาวผิวดำยังสิทธิไม่เท่าเทียมกันก็ว่าได้ อย่างเวลาออกทีวีเนี่ยนักข่าวทุกคนผิวขาวหมด ไม่มีใครผิวดำเลยนะครับ ทีนี้โอปราห์วินฟรีเนี่ยชีวิตเริ่มเปลี่ยนไปตอนไหน หลังจากที่คุณแม่ทิ้งไป เธอก็ต้องเริ่มสู้ชีวิตใช่ไหมครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเธอก็ไปแข่งประกวดการพูด และเธอก็ชนะครับ เลยได้ทุนเข้าเรียนมหาวิทยาลัยครับ พอเรียนจบเนี่ยเธอก็พยายามหางานด้านทีวีทำครับ เพราะเธอชอบด้านนี้เนาะ เธอชอบการพูด เธอชอบการทำข่าวนะ แต่ว่าก็ไม่มีใครรับเธอเลยครับ เพราะว่าหนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็นเพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงผิวสีเนาะ แต่ว่าเธอก็ไม่ยอมแพ้ครับ เธอก็สมัครไปเรื่อยๆ ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนมีช่องหนึ่งรับเธอเป็นนักข่าวภาคสนามไปตามเหตุการณ์ต่างๆ นักข่าวที่ได้ตังค์เยอะๆจริงๆคือนั่งโต๊ะครับ ส่วนนักข่าวตัวเล็กตัวน้อยก็ไปทำข่าวภาคสนามไปนะครับ จากนั้นเธอก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมานะครับ จากเดิมเป็นภาคสนามก็ได้มีโอกาสมานั่งโต๊ะตอนนั่งโต๊ะเนี่ยก็นั่งคู่กับผู้ชายคนหนึ่ง เป็นผู้ชายผิวขาวใช่ไหมครับ แล้วเธอก็เป็นผู้หญิงผิวดำ เรียกว่าเป็นคนแรกของเมืองนั่นเลยนะครับ ที่อเมริกาเนี่ยเนื่องจากประเทศมันใหญ่มากใช่ไหมครับ แต่ละรัฐแต่ละเมืองเนี่ยมีทีวีของตัวเองนะ คือมีระดับชาติเหมือนเมืองไทยมี สามห้าเจ็ดเก้า แต่ว่ามันมีระดับรัฐด้วย คล้ายๆเหมือนกับภูเก็ตก็มีทีวีของตัวเอง เชียงใหม่ก็มีทีวีของตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ เธอก็เริ่มได้มานั่งนั่งโต๊ะข่าวแล้วอ่านข่าวแล้วนะครับ แต่ว่าค่าตัวก็ไม่เท่ากันห่างกันมากเลย ผู้ชายผิวขาวได้เงินมากกว่าเธอเยอะมากเลย แต่เธอก็กัดฟันทำต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วจากนั้นคนก็เริ่มชอบเธอเพราะบุคลิกเธอที่ไม่เหมือนใคร การพูดจาความจริงใจทักษะหลายๆอย่างนะครับ จนในสุดท้ายนะครับก็มีคนให้โอกาสเธอได้มาทำรายการทอล์กโชว์ของตัวเอง เป็นรายการกลางวันนะ ส่วนมากรายการดังๆก็คือรายการกลางคืนใช่ไหมครับ รายการของเธอคือรายการกลางวัน นั่นก็คือโอปราห์วินฟรีโชว์ครับ เริ่มต้นจากเล็กๆเนี่ยครับ คนไม่ค่อยดู จากนั้นทำไปเรื่อยๆ คนเริ่มเห็นว่ามันสนุก สัมภาษณ์แขกได้ดี เป็นนักฟังที่ดี เป็นนักถามที่ดี จนสุดท้ายเรตติ้งเริ่มมากขึ้น จนรายการนี้เริ่มดังระดับประเทศครับ แล้วเธอก็ทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ พัฒนาตัวเองตลอดเวลา สัมภาษณ์ตั้งแต่แบบนักแสดงฮอลลีวูดยันประธานาธิบดีสหรัฐครับ จนเธอเรียกได้ว่าเป็นพิธีกรอันดับหนึ่งของโลกนะครับ หลังจากที่เธอเนี่ยเป็นพิธีกรอันดับหนึ่งของโลกมานานหลายสิบปีนะครับ เรียกว่าเป็นผู้หญิงทรงอิทธิพลเนาะ จนเธอมีเงินเรียกว่าเป็นพันๆล้านเหรียญเลยนะครับ จริงๆเธอสามารถที่จะแบบไม่ต้องทำงานตลอดชีวิตเลยก็ได้เนาะ แต่ว่าเธอก็มีความมั่นใจว่าเฮ้ยฉันสามารถไปได้มากกว่านี้อีก สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจครับยุติบทบาทในการเป็นพิธีกรรายการ Oprah Winfrey Show ครับ แล้วก็เอาเงินทั้งหมดที่เธอมีไปสร้างช่องของตัวเองที่ชื่อว่า Oprah Winfrey Network ครับ จากนักข่าวภาคสนามจนมาเป็นนักข่าวโต๊ะใช่ไหมจนมาเป็นพิธีกร เอาเป็นว่าจนวันหนึ่งสามารถเป็นเจ้าของช่องได้เลยอ่ะสุดยอดมากครับ จะเรียกว่าต้นทุนของโอปราห์วินฟรีนั้นติดลบก็ว่าได้ แต่สิ่งที่มีบวกอย่างเดียวเลยคือความมั่นใจ คือฉันมั่นใจในความสามารถของฉัน ฉันมั่นใจว่าฉันทำอะไรก็ได้ นั่นแหละคือ I can ครับ ถ้าคนอื่นทำได้ ฉันก็ต้องทำได้ แต่บางคนไปได้ไกลกว่านั้นครับ คือถ้าคนอื่นทำได้ ฉันต้องทำได้ดีกว่า นี่คือคำพูดของโอปราห์วินฟรีนะครับ ผมว่าดีมากๆนะ ลองตั้งใจฟังนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหน ชีวิตคุณจะมอบบทเรียนใดให้กับคุณก็ตาม ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง แม้ไม่มีใครเคารพคุณ คุณก็จงเคารพตัวเอง เพราะฉะนั้นอยากจะย้ำอีกทีนะครับว่าทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากความมั่นใจในตัวเอง หรือว่า self confidence ครับ หลายคนก็มีอาการนี้ก็คือไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ใครเป็นบ้าง คอมเมนต์ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าวิธีเพิ่มความมั่นใจมีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งคือการลงมือทำครับ ถ้าคุณไม่มั่นใจเรื่องไหน ยิ่งต้องลงมือทำจริงไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณไม่มั่นใจเรื่องของการพูดต่อหน้าสาธารณชน public speaking แล้วถ้าคุณไม่ทำ คุณไม่พูด คุณไม่ฝึก คุณก็ยิ่งไม่มั่นใจกว่าเดิมจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องเริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆครับ เริ่มทำเล็กๆ แล้วค่อยทำใหญ่ขึ้น แล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนาะ ข้อสองเฝ้าระวัง self talk self talk ก็คือการพูดกับตัวเอง หลายคนมีภาษาพูดกับตัวเองไม่ค่อยดีครับ ฉันมันไม่เก่ง ฉันมันดีไม่พอ ฉันมันยากจน ฉันมันเรียนน้อย ฉันมันเด็กต่างจังหวัด ฉันมันนู่น ฉันมันนี่ ถ้าคุณมี self talk ลบ ไม่มีทางเลยที่คุณจะมั่นใจได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องเฝ้าระวังเลยนะ เรียกว่าเป็นตำรวจแล้วกัน คอยจับผิดเลยคือ ถ้าคุณรู้ตัวว่าตอนนี้คุณใช้ภาษากับตัวเองไม่ดี เปลี่ยนทันทีครับ เปลี่ยนจาก negative self talk ให้เป็น positive self talk ทันทีค่อยๆลด self talk ที่แย่ แล้วค่อยๆเพิ่ม self talk ที่ดีให้กับตัวเองครับ ขั้นต่ำนะ คุณควรจะต้องมีประโยคนี้ในตัวเองครับ ฉันดีพอ ฉันคู่ควร ฉันทำได้ครับ ถ้าคุณมีอย่างน้อย สาม ประโยคนี้ต่อเวลานะ ความมั่นใจคุณเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลครับ ข้อสาม อยู่ห่างๆคนลบๆ เมื่อกี้คือ self talk คือคุณลบของคุณเองใช่ไหม แต่บางครั้งเนี่ยคือคุณอยู่ใกล้คนลบๆตลอดเวลา เชื่อไหมว่ามันก็จะกระเด็นกระดอนมาหาคุณเหมือนกัน ภาษาอังกฤษเรียกว่า rub off on you ครับ เท่านี้คุณอยู่ใกล้ๆ อยู่อยู่ในค่าเฉลี่ยที่มีแต่ negative การพูดจาลบๆ สุดท้ายคุณก็จะกลายเป็นแบบเขาเหมือนกัน พยายามอยู่ห่างคนเหล่านี้ไว้เนาะ เปลี่ยนค่าเฉลี่ยของคุณครับ จากเดิมค่าเฉลี่ยคุณมีแต่ลบเลย ไปอยู่ค่าเฉลี่ยที่บวกๆ คิดบวก พูดบวกนะครับ ข้อสุดท้ายภาษาอังกฤษจะเรียกว่า fake it until you make it ครับ ก็คือฝึกฝืนจนคุณเป็นอย่างนั้น ยกตัวอย่างเช่น คุณไม่มั่นใจ แต่ฝึกฝืนแซงเป็นว่าฉันมั่นใจ และถ้าคุณแซงว่าคุณมั่นใจ แน่นอนครั้งเดียวมันไม่มั่นใจหรอกครับ แต่ลองนึกดูว่าถ้าคุณทำอย่างนี้เป็นร้อยร้อยครั้ง พันพันครั้ง คุณว่าคุณมั่นใจขึ้นไหม แน่นอนครับ มันเหมือนกับปกติคุณเขียนมือขวาใช่ไหมครับ ฝึกฝืนก็คือเนี้ยฝึกเขียนมือซ้าย เขียนวันแรกก็คงไม่สวย เขียนเงี้ยอยู่เดือนหนึ่งดีขึ้น เขียนอยู่ปีหนึ่งแน่นอนดีขึ้นเลยใช่ไหมเขียนนี้อยู่ห้าปี มือซ้ายแข็งแรงเลยใช่ไหมครับ เหมือนกันครับ ความมั่นใจเป็นทักษะนะที่ฝึกกันได้ มันไม่ใช่ว่าพ่อแม่ให้มาหรือธรรมชาติให้มา เกิดมาเป็นอย่างไรก็ตาม มันฝึกกันได้ พัฒนากันได้ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะครับยินดีด้วย เพราะว่าคุณจะได้โบนัสพิเศษไปครับ การเพิ่มความมั่นใจนั้นเพิ่มได้ สอง วิธีนะก็คือจากข้างในออกมาข้างนอก และจากข้างนอกเข้ามาข้างในครับ ตอนนี้จะเป็นลักษณะจากข้างนอกเข้ามาข้างในแล้วนะ นอกกำหนดใน อันนี้มันเป็นผลงานของศาสตราจารย์ชื่อว่าคุณเอมี่คัดดี้นะ ซึ่งคุณเอมี่คัดดี้เนี่ยพูด TED Talk ไว้ด้วยนะครับ เล่าชีวิตเธอสั้นๆนิดนึง ตอนเธอวัยรุ่นเนี่ยเธอประสบอุบัติเหตุแบบร่างกายเธอแบบแหลกสลายเลยนะ คุณหมอถึงขั้นบอกเธอเลยว่าคุณไม่ต้องคิดเรื่องของการเรียนมหาลัยเลย เพราะว่าชีวิตเนี้ยคุณจะได้นั่งแต่รถเข็นเท่านั้น แต่เธอก็ไม่เชื่อไง เธอมั่นใจ keyword นะเธอคือมั่นใจ ฉันสามารถที่จะเรียนมหาลัยได้ ถ้ามีความมั่นใจทุกอย่างเป็นไปได้ครับ เธอก็ไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะ และสุดท้ายเธอก็ได้เป็นอาจารย์สอนที่ฮาร์วาร์ดครับ และเธอก็เป็นคนที่ศึกษาเรื่องนี้โดยตรงว่าการเพิ่มความมั่นใจเพิ่มยังไงเนาะ ง่ายๆเลยครับก็คือว่าการเพิ่มความมั่นใจจากนอกสู่ในคือ power pose ครับ การทำท่าทางแล้วมันทำให้คุณเพิ่มความมั่นใจขึ้นครับยกตัวอย่างเช่นนะท่าซูเปอร์แมนอย่างนี้นะครับหรือท่านี้ท่าซูเปอร์แมนหรือว่าท่าเข้าเส้นชัย ไม่เชื่อลองทำดูนะครับสามสิบวิหรือนาทีหนึ่งคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณมั่นใจขึ้น มันมีขั้นวิจัยด้วยนะครับว่าการที่คุณทำท่าแบบนี้มันเพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและลดฮอร์โมนความเครียดก็คือคอร์ติซอลด้วยนะครับ อะไรก็ตามที่เป็นลักษณะเปิดร่างกายออกมาเหมือนอกผายไหล่ผึ่งอะครับ เช่นท่านี้ เช่นท่านี้จะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจขึ้น ผมเองก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้เหมือนกันนะ ก่อนขึ้นเวทีไปพูด ก่อนต้องให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยจนทำให้คุณเนี่ยมั่นใจขึ้น และคุณเนี่ย powerful ขึ้นในเวลาอันสั้น เพราะมันใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่สิบวินาทีเท่านั้นเองนะครับ ลองไปใช้กันได้ครับ สุดท้ายจำท่านี้ไว้นะ วิ่งเข้าเส้นชัยเราทำท่านี้ใช่ไหมเย้ นึกถึงนี่ครับพาราลิมปิกก็คือเหมือนโอลิมปิกของคนพิการใช่ไหมครับ คุณเคยเห็นไหมมันมีวิ่งร้อยเมตรเหมือนกันนะแต่คนวิ่งคือตาบอดใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมีคนวิ่งไปด้วยใช่ไหมคนเหล่านี้พิการทางสายตาตั้งแต่เด็กนะตั้งแต่เกิดเลยนะแปลว่าไม่เคยเห็นอะไรเลยจริงไหมไม่เคยเห็นอะไรก็คือไม่มีทางจะเรียนรู้อะไรได้จริงไหมครับทีนี้เนี่ยเมื่อคนพิการสายตาเหล่านี้ครับวิ่งเข้าเส้นชัยให้ทายว่าเขาทำท่าอะไรย้ำนะครับว่าเขาไม่เคยเห็นอะไรเลย คนพิการสายตาเหล่านี้เข้าเส้นชัยก็ทำท่านี้เหมือนกันครับ เพราะว่าท่านี้คือท่าของความดีใจ เป็นท่าของความมั่นใจครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถเอาไปใช้กับคุณได้ครับ เช่น คุณจะต้อง present งานทำนี้ได้เลย ไปแอบทำที่ไหนก็ได้โอเคไหมทำท่านี้ก็ได้เนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นท่าลักษณะแบบนี้ทำสัก สามสิบ วินาที คุณจะมั่นใจขึ้นมหาศาลครับ และนี่คือ The Growth Lab ในวันนี้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ แนะนำว่าให้กดไลค์แน่น ๆ เลย ให้ YouTube รับทราบไปเลยว่าคุณชอบพัฒนาตัวเอง กด Super Thanks ให้ทีมงานได้ แชร์เรื่องนี้ให้เพื่อนๆได้ครับ ที่สำคัญเลยนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจาก The Growth Lab ครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ Take care สวัสดีครับ